คุณลุงคุณป้าคุณน้าคุณอาคุณน้องคุณหนูครับผม ร้านขายของใช้เรามานะฮะมาถึงหน้าบ้านหน้าเรือนกันแล้วนะฮะ มาถึงตลาดกันแล้วเชิญมาเลือกมาซื้อมาชมมาหากันได้นะฮะ จะเป็นทางด้านรองเท้านะฮะคู่ละห้าสิบบาทนะรองเท้าเด็กรองเท้าผู้ใหญ่นะรองเท้าผู้ชายนะมีกันมาครบวงจรกันเลยครับวันนี้ จะเป็นทางด้านของใช้นะฮะ จะเป็นแชมพูยาสระผมนะฮะครีมนวดนะมีมานะฮะ เป็นน้ำยาล้างจานนะฝอยขัดหม้อนะครับผม เชิญมาเลือกมาชมมาดูมาหากันเลยนะฮะ ของใช้เบ็ดเตล็ดนะมีกันมาครบวงจรครับวันนี้ เดินเข้ามากันเลยครับผม ดูได้ครับสอบถามราคากันได้ครับผม ไม่แพงครับราคาโรงงานกันเลยครับวันนี้ เดินตรงกันเข้ามากันได้เลยครับผม อย่าแย่งกันนะอย่าแย่งกันนะทีละคนนะอย่าเดินเบียดกันเข้ามานะครับผม เดี๋ยวเสื้อขาดนะต่อแถวกันเข้ามาเลยฮะ อันนั้นก็สิบบาทครับผมสิบบาทเองครับสิบบาทของใช้ เป็นกรรไกรตัดเล็บก็มีครับผม เป็นคัตเติ้ลบัตไม้จิ้มฟัน ของใช้ต่างๆฮะสอบถามกันได้ฮะหาอะไรไม่เจอสอบถามได้นะครับผม จะเป็นทางด้านรองเท้าห้าสิบบาทห้าสิบบาทกันเลยครับ คู่สวยๆครับผม เลือกสวมกันได้เลยครับผม เลือกดูกันก่อนครับผม ถูกอกถูกใจ หยิบไปสวมไปใส่กันได้เลย เชิญทางด้านนี้กันก่อนนะคุณพี่อย่าเดินผ่านไปผ่านมาเฉยๆนะ ท่านที่เดินผ่านไปผ่านมาผ่านมาผ่านไปนะแวะมาด้านนี้กันก่อนนะ